สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทพ.ศ.นี้แบบนี้ที่เป็นเนื้อเกินนะครับหากใครหาเจอนั้นนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับรบกวนนิดหน่อยนะครับอยากรบกวนสมาชิกนะครับดูคลิปให้จบแล้วก็ฟังคำบรรยายให้เข้าใจแล้วกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าทำไม Siam Channel ถึงจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองต้องบอกว่าเป็นเหรียญแรกที่เราพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นเนื้อเกินนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญ10 บาทนะครับที่เรายังจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะฮะในชีวิตประจำวันนั้นนะครับมีทั้งพระเศียรใหญ่และก็พระเศียรเล็กนะครับหลายคนนะครับที่ไม่ใช่นักสะสมหรือเป็นนักสะสมมือใหม่นั้นก็อาจจะเอาไปใช้จ่ายนะครับในชีวิตประจำวันในราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่านะฮะมาตกในมือของนักสะสมนั้น ราคาก็จะขยับไปถึงหลักร้อยเลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญ10 บาทนะครับที่เพื่อนๆมีอยู่ในมืออยู่แล้วแหละนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับส่วนด้านหลังนะครับของเหรียญ10 บาทนะครับขออนุญาตนะฮะพลิกเหรียญนะครับเพื่อทำความเข้าใจให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อนนะครับนี่คือเหรียญที่เรารับซื้ออยู่แล้วนะครับคือปี 2541 เนี่ยนะครับคือมีขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 970,000 เหรียญนะครับตอนนี้ทาง Siam Channel ก็ยังยินดีรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับผมมีเหรียญนะครับ นี่ฮะที่พบเจอถือว่าพบเจอครั้งแรกนะฮะที่เราเจอนะครับในส่วนของเหรียญ10 บาทพ.ศ.นี้แบบนี้นั่นเองนะครับเราจะให้ราคาสูงกว่าปกตินะครับหากเพื่อนๆหาเจอหากมีสภาพสวยๆคมๆนั้น เรามาตกลงราคากันได้นะครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญ10 บาทที่ผมกำลังพูดถึงนะครับคือนะฮะด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะฮะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับมีข้อความเหมือนกันคำว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่ 9 เหมือนกันครับแต่จุดที่แตกต่างนั้นเพื่อนๆดูให้ดีนะครับดูจุดนี้ให้ดีนะครับที่จะทำให้ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อของเพื่อนๆแล้วก็ดูที่พ.ศ.ด้วยนะครับพ.ศ.ที่เราซื้อนั่นคือพ.ศ.อะไรนะครับเอาพ.ศ.ที่เราบอกเท่านั้นนะฮะถึงจะซื้อนะครับโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนช่องทางติดต่อไม่ต้องกังวลใจนะทุกๆคลิปที่เราประกาศรับซื้อเราให้ QR code แล้วก็ ID ด้วยนะครับหลายคนนะครับที่ฟังคลิปของเราไม่จบก็บอกว่าติดต่อเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าช่องนี้มีแต่เพื่อนซื้อคือซื้อแนะนำคือแนะนำครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับที่ผมกำลังพูดถึงกับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นี่ฮะอยู่ตรงพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยฮะจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบล็อกแตกนะครับเป็นบล็อกที่พิมพ์ออกมานั้นแตกแล้วก็ทำให้ เนื้อที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับโผล่ออกมาเห็นไหมครับเป็นแหลมๆนี่นะครับนี่เรียกว่าเนื้อเกินนะฮะในกลุ่มนักสะสมนะครับแต่ถ้าเอาตาม ความเป็นจริงถ้าจะพูดว่าเกิดขึ้นจากอะไรนั้นคือตราแม่พิมพ์นะครับไม่ได้เกิดหลังจากแม่พิมพ์นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่จะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือจุดแรก ที่เพื่อนๆควรสังเกตก่อนนะครับนี่คือด้านหน้านะครับจุดแรกที่เพื่อนๆควรสังเกตในเหรียญรุ่นนี้ปีนี้นะครับผมจะซื้อเฉพาะปีนี้เท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับปีอื่นนะครับนะฮะซื้อเฉพาะปีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นพศอะไรนะครับที่ผมประกาศรับซื้อของเพื่อนๆครับ นี่ฮะสภาพเก่าๆยังขายได้เพื่อนๆขายให้ผมนะเนี่ย คือปี 2541 เหมือนกันนั่นแหละครับ นะฮะปี 2541 นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆจำพศนะครับแล้วก็นะฮะดูด้านหน้านะฮะที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาแพงกว่าปกติ ปกติผมซื้ออยู่ 50-100 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเปล่งรัศมีใหม่ๆคมๆนั้นผมซื้อ500นะฮะแบบนั้นนะครับถ้าเพื่อนหาเจอนะครับด้านหน้าก็สังเกตดูตรงนี้นะครับนะฮะมีเนื้อเกินอยู่ด้านหน้านะครับด้านหลังนั้นคือปีพศ 2541 ครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับซึ่งมีด้วยกันอยู่2เหรียญนี่เห็นไหมฮะแบบปกติก็ซื้อนะครับแต่จะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าแบบที่เป็นนะครับที่บอกว่าที่มีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้นะครับจะซื้อ ที่เป็นเนื้อเกินเนี่ยแพงกว่าแบบธรรมดาแบบนี้นะครับหากเพื่อนๆหาเจอก็นะครับสามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับผมขออนุญาตขึ้น QR code ให้กับเพื่อนๆครับ นี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel นะครับเพื่อนๆยิงไว้เลยครับเพื่อทำการติดต่อเรา นะครับหากท่านไม่สะดวกในการยิงก็สามารถที่จะ add ID นี้ครับ Siam Channel 999 VIP ครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการติดต่อเราในการประเมินราคานั้นเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ่ายภาพนิ่งก็พอเราอยากดูความสวยของเหรียญนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับในราคาเหรียญแพงหรือต่ำนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับเป็นหลักเลยนะครับในการซื้อขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจไหนเขาก็จะถือคติตรงนี้นะครับ1หายาก2สวยงามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหาเจอก็สามารถที่ส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ